สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่โครงการเกษตรอินทรีย์สนามบินสุโขทัยนะครับ วันนี้จะมากินข้าวกันที่ครัวสุโขทัยนะครับ ซึ่งอยู่ภายในโครงการเกษตรอินทรีย์สนามบินสุโขทัย เนี่ยนะครับ ร้านสวยมาก แล้วก็เป็นอาหารพื้นเมืองของ สุโขทัยเลยนะ เดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศข้างในครับ ตอนนี้แม่ยายแล้วก็แตงตอนนี้อยู่ข้างในแล้วครับ ไปกัน ตอนนี้ก็เดินเข้ามาข้างในแล้วครับ ด้านขวามือนี่จะเป็นน่าจะเป็นโซน ไอของฝากแล้วก็ร้านกาแฟแซนด์วิชนะฮะ นี่ภายในครัวสุโขทัย พื้นที่กว้างมาก พื้นที่ตรงนี้เป็น อยู่ในสนามบินสุโขทัยนะครับ นะกินข้าวไปแล้วก็ สามารถที่จะ นั่งชมวิว นี่ฮะ พื้นที่การเกษตรของที่นี่ได้สวยวิวสวยงามมาก นี่นะฮะ นั่นอาคารแล้วก็เจดีย์ ก็เป็นในส่วนของ สนามบินนะฮะเขาได้สร้างไว้ อากาศร่มรื่นครับที่นี่ ถ้าใครเดินทางมา สุโขทัยโดย ขึ้นเครื่องบินมาลงที่เนี่ยฮะก็อย่าลืมแวะนะครับเพราะว่าอยู่ภายในสนามบิน ต่อไปเดี๋ยวจะพาไปเดินดูด้านในนะฮะ ห้องทานอาหารนี่ก็จะมีทั้งแบบ Open Air แล้วก็มี แบบกินในห้องแอร์ด้วยนะฮะ เดี๋ยว จะเดินเข้าไปด้านใน ทางด้านหน้า สวัสดีครับ <laughs> พนักงานที่นี่ก็น่ารักครับต้อนรับ นี่ ภายในก็จะเป็นไม้ทั้งหมดเลยนะครับเป็นเฟอร์นิเจอร์ไม้ ตอนนี้เรามากันกินข้าวกันในเวลาประมาณ เกือบ9 โมงนะฮะยังไม่มีใครเลย นะฮะ สไตล์การตกแต่งก็พยายาม เป็นการตกแต่งแบบ โชว์ของพื้นบ้านนะฮะ นี่ครับเป็นโต๊ะที่เรานั่ง นี่คือรายการเครื่องดื่มนะฮะ
ไม่เกิน500หรือพันอะไรก็ไม่บอกเลยอะไร4,000 5,000อะไร
นี่ฮะ
ก็ไม่รู้แต่พูดดีนะ แม่ก็ถือกล้องไว้ไง ถือกล้องบอกแม่อย่าถ่ายนะเดี๋ยวเขาว่า
นี่นะ
แม่ถือกล้อง
ตอนนี้มาที่โต๊ะแล้วครับ นี่ สามสาว
สามสาวลูกแฝดด้วยนะ
สาวลูกแฝดด้วยนะ
มีแต่คนเที่ยวชักก็ใส่เสื้อเหมือนกันเลย
เดี๋ยวจะไปเดินดูข้างในต่อเนี่ยเป็นพวกเครื่องสาร เอามาตกแต่งนะฮะ ที่นั่งทานอาหารก็ กว้างอ่ะ กว้างมากเลย นี่นะฮะ โชคดีว่าตอนมาถ่ายนี่ ยังไม่มีคนมาเท่าไหร่กันเพราะว่า เห็นทางร้านบอกว่า ทาง จะแน่นตอนช่วงมื้อเที่ยง นะฮะผมจะพาเดินลงไป ข้างล่าง แต่คงไม่ใช่ข้างล่างตรงนี้ เป็นอีกมุมหนึ่งดีกว่า โอเคครับทุกคนผมจะพาลงไปดูแปลงเกษตรด้านล่างนะครับ นี่ ยังมี ชาวสวนเขาก็เริ่ม มาทำกันแล้ว ผมว่าผักที่ เรากินกันในร้านอาหารนี้ก็น่าจะมาจากตรงนี้แหละฮะ ข้าวแปลงข้าว ผมไม่ค่อยมีความรู้เรื่อง เกษตรสักเท่าไหร่นะแต่ก็ จะเพ้นภาพให้เพื่อนได้ดูว่า บนแปลงของเขาเนี่ยมันมีอะไรบ้าง นะครับ เขียวชอุ่ม จริงๆสบายตา มีสระบัว นี่นะฮะ ต่างๆนานา ไม่รู้อะไรบ้างล่ะ โอเคแล้วครับ ตอนนี้แดดก็ เริ่มมาแล้ว ต้องหลบเข้าไปข้างในแล้ว เดี๋ยวจะลอง มองจาก ตัวแปลง สวนนี่เข้าไปด้านในก็เนี่ยนะฮะจะประมาณนี้วิว โอเคทุกคนเดี๋ยว จะเข้าไปด้านในแล้วนะครับ อาหารของที่เราสั่งไว้ก็น่าจะ เริ่มมาแล้ว เดี๋ยวไปดูว่าเราสั่งอะไรกันมาบ้าง แต่สั่งมาเยอะหรอกเพราะว่า มีผู้สูงอายุ2คน เขาไม่น่าจะกินเยอะทั้งแม่ทั้งยายผมนั่นแหละ ก็คงจะมีแต่ผมแล้วก็ แตงที่พอจะกินได้ นิดหน่อยในมื้อเช้า ป่ะกินข้าวกันครับ ตอนนี้ ที่รักสั่งอะไรมาจ๊ะ
อันนี้เป็น น้ำกระท้อน
น้ำกระท้อน
น้ำกระท้อนปั่นตอนที่เขาเสิร์ฟมาค่ะเขาก็จะเสิร์ฟมาในรูปแบบนี้เลยก็จะเอาเหมือนเป็นใบตองเนอะทำเป็นทรงกรวยคว่ำปิดมาให้เราแต่ว่าเรารู้สึกว่าอันที่น่าสนใจ ชิมแล้วนะรสชาติกระท้อนนะอร่อยนะคะแต่ว่าสิ่งที่น่าสนใจนะมันเป็นหลอดเนาะถ้าที่กรุงเทพอะเราจะเคยเห็นมันเขาใช้หลอดกระดาษแป๊บเดียวมันก็จะนิ่มใช่ไหมคะแต่อันเนี้ยเหมือนเป็นวัสดุจากธรรมชาติอะ แข็งเหมือน ไม้ไผ่อะ แต่เราไม่แน่ใจว่าอะไรแต่คือดีมากเลยมันแข็งแล้วมันก็ใช้ได้ดีแล้ว
บ้านยายก็เรียกไม้ผาก
อ๋อ
ไม้อะไรนะยาย
ยายบอ
ไม้
ไม้
กว่า
ผาก
ผาก
ไม้ผาก
ไม้ผาก
คือกอไผ่นั่นแหละ
ที่กิน
ก็กอบ
ก็น่าจะเป็น
หน่อไม้ได้น่ะ
อ๋อ
พืชธรรมชาติของท้องถิ่นอะของที่นี่นะคะ
ต้นไผ่
ต้นไผ่อะ
แล้วลองดูดไปแล้วมันก็ไม่มีเหม็นเขียวอะไรอย่างเงี้ยเออมันโอเคอะเป็นวัสดุทางเลือกหนึ่งที่แบบน่าใช้นะ
มันอยู่ตาม เขา
แต่ทำจนเป็นอาชีพเขาเลยอ่ะ
เมนูแรกที่เราสั่งก็
ขาหมูมันโถ
ขาหมูมันโถ โอ้
อ่า
ลองดู
น่ากินมากเลย
ถ้วยใหญ่มาก
เป็นน้ำจิ้มขาหมูนะครับ
น้ำจิ้มขาหมูนะครับ
เป็นน้ำพริกเผาพี่กำมันโถครับ
อ่า
น้ำพริกเผาที่กำมันโถนะครับ อันนี้เป็นข้าวอะไรเอ่ย
อ๋อ ข้าวกล้อง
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 อ๋อนี่เป็นชุดเขาอ่ะ
เป็นชุดอันนี้เป็นเซตของเขาเลยใช่ไหมครับ
ไม่นี่ข้าว อันนี้นี่ไงข้าวสองอันที่เราสั่ง
นี่ข้าวกล้องอ๋อที่ว่าข้าว2อัน
ใช่
นี่แหละ
ข้าวเนี้ยมันจะอิ่มนาน
นี่เราก็สั่งข้าวกล้องมา2ถ้วยก็กินกัน4คน
ลองดูก่อน
ลองดูก่อน
อืม
ยังเหลืออีก2เมนู นี่แม่จะลอง มันโถก่อนนะฮะเฮ้ย
อ๋อข้างในเป็น
อันนี้คือมันโถ
ข้างในมันเป็นใบเตยป่ะแม่มันสี
น่า
เออเนี่ย
เขียวนะ
น่าจะ
ใบเตย
ไหนแม่ลองชิมหน่อยลองจิ้ม
จิ้มด้วยเหรอ
อ่ะจะกินแบบไหนแล้วแต่แม่เลยอ่ะ
กินเฉยๆก่อนกินเฉยๆได้
กินเฉยก่อนก็ได้เป็นยังไง
มันแข็งมันนุ่มมันเป็นไงอ่า
กรอบนอกนุ่มใน
เออ
เดี๋ยว
แม่ลองก่อน แข็งไหมคะ นุ่มอยู่เนาะข้างในนุ่มอยู่ใช่ไหม
นุ่มมาก
หรอ
ลองให้ยายชิมดูอย่าลองชิมหน่อยยาย
<laughs> มันมีกลิ่นใบเตยไหมแม่มันเขียวๆนิดนึง มีกลิ่นใบเตย
เป็นไงบ้างครับยายรสชาติ
ยำปลาดุกฟู
ยำปลาดุกฟูมาแล้ว
พริกสามเกลือครับ
พริกสามเกลือโอ้
น้ำพริกสามเกลอมันก็คือเป็นพริก เป็นน้ำพริก
อันนี้
สามชนิด
ยำปลาดุกฟู พริกสามเกลอมันมีน้ำพริกมะขามใช่ไหมน้ำพริกลงเรือ
แล้วก็ น้ำพริก
เคี้ยวไปแล้วอร่อย
นี่อันนี้เป็นผักต้มนะ ให้ทางร้านเขาทำให้เป็นพิเศษเพราะว่า เรามีผู้สูงอายุฟันไม่ค่อยดี
ดีต่อฟัน
ดีต่อฟัน ไม่ใช่ดีต่อใจนะดีต่อฟัน ซุปมันโถอร่อยนะ ยายชิมแล้ว
พอเราไอ้นั้นไปแล้วมันได้รสชาติ
เหรอ
ใส่กระทากระเทียม
ใช่ อ่ะจับเลยตักข้าว ให้ยายกัน
ที่นี่ร้านครัวสุโขนะคะ อยู่ภายใต้โครงการเกษตรอินทรีย์ของสนามบินสุโขทัยนะคะ ดังนั้นอาหารหรือข้าวเนี่ยก็จะเป็น ในลักษณะที่แบบชีวจิตรักสุขภาพนิดนึงอะนะคะ อย่างอันนี้ที่เราสั่งเป็นข้าวเปล่ามาเนาะเขาก็จะเสิร์ฟเป็น
ได้ไหมครับ
ข้าวกล้องนะข้าวกล้องอินทรีย์นะคะ
เดี๋ยวถ้าตอนนี้ แม่กำลังตักขาหมูให้ยายชิม
ชิมดิ เอาเลย
เอาเลย
ลุย น้ำพริก ใส่แว่นก่อนหาน้ำพริกไม่เจอ
ใช่มี3น้ำพริกแม่เลือกดีๆนะ
ใช่ ลองชิมทีละอย่างดูว่าแม่
แม่ลองชิมทีละอย่างก่อน
แม่ลองชิมดูก่อนลองชิมให้หน่อยว่ามันมี น้ำพริกอะไรบ้าง
อันนี้น้ำพริกมะขามเนี่ยแม่ลองค่ะ
น้ำพริกมะขาม
อร่อยใช่ไหม
อร่อย อันนี้น้ำพริก
ลงเรือ
ลงเรือ
ลงเรือลงรถตีแม่
น่ากินไม่กลัวเผ็ดเลย
น่ากินไม่กลัวเผ็ด
ไม่เผ็ด
ไม่เผ็ดแต่กินได้ และอีกอย่างนึงน้ำพริกอะไร ลองชิมดูไหม
เขาให้ช้อนมา
ไม่ช้อน
น่าพริกมะม่วง
อ๋อเหมือนมะม่วงเลย
ของขวดใหญ่นะน้ำพริกมะม่วง
ลองให้ยายชิมดูนะตักให้ยายเลย
ให้ยายลอง
อร่อยว่ะ
อืม
มาลองเลย
วางก่อน
เอาชิมเลยชิมเลย
นี่
<laughs> มันจะเยอะไป
วางก่อน
อยากกินขาหมูแล้ว อืม
เป็นข้าวกล้องนะแต่ว่าไม่แข็งเลยนะข้าว
อืม
นุ่ม
ข้าวนุ่ม
นุ่มอยู่นะแล้วก็ เคี้ยวอะเคี้ยวอร่อยอ่ะเราว่าอร่อยกว่าข้าวขาวนะ
อืม
ถ้าใครจะกินข้าววันละมื้อนะกินข้าวกล้องไม่หิวเลย
อิ่มนาน
อืม
อิ่มยาวเลย
อิ่มนะ อืม ข้าวลดความอ้วน
ใช่
อืม
มันคือมันอยู่ท้องมันไม่หิว
อืมรสชาติขาหมูเป็นไงบ้างครับยาย
อืม
ขาหมูนุ่มไหม
อร่อยไหม
ขาหมูอร่อยไหมยาย
คะ
อืม
นุ่มอร่อยยายกินได้ก็สบายแล้ว
ถ้ายายกินได้มันน่าจะนุ่ม
อืมยายกินได้อืม
กินบ่อยเนาทำ
<laughs>
โทษทีนะ
อ๋อ อันนี้แม่กำลังกิน น้ำพริกมะม่วง
เอาผักอะไรดีอะ
น้ำพริกอร่อยมาก
อืม น้ำพริกอร่อยมากเหรอ
อืม
อืม
เมื่อกี้ชิมน้ำพริกลงเรือไป
อืม
อร่อยค่ะ
โอ้ยยี่ถ้ามาสุโขทัยในร้านนี้เนี่ยต้อง อยู่ใน recommend เลยนะ
ใช่ถ้าเกิดว่า นั่งเครื่องบินมาลงที่สนามบินสุโขทัยเนี่ยตอนนี้ก็มีเจ้าเดียวอะเนาะก็คือบางกอกแอร์เวย์สนะคะ
อืม
ระยะทางจาก จุดที่เรา
เปรี้ยวหวานนะ
เช็คเอาท์เนาะลงเครื่องเรียบร้อยแล้วนะ
มาบวก
อืม
คะก็ใช้จริงๆขับรถแค่10 นาทีเนาะ
จากสนามบิน
ใช่จากสนามบินก็ถึงแล้ว
อืม
แล้วก็
มีบวบน้อยไหม
เราก็ได้ชมบรรยากาศของ สวนเกษตรอินทรีย์ด้วยเนาะเหมือนแบบ
มีบวบน้อย
ใกล้ชิดธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ทันทีที่ลงเครื่องมานะคะก็ คิดว่าอากาศแบบนี้ควรจะถอดแมสเนาะ
อืม
ไม่ควรจะมีแมสมากั้นเลยเพราะว่าที่นี่อากาศดีมากนะคะ
อากาศบริสุทธิ์
ใช่
เดี๋ยวที่รักลองชิมปลาดุกฟูหน่อยสิ
ที่นี่นะคะพอดีพี่เขา แนะนำเนาะเขาก็เคลมว่าปลาดุกฟูของเรานะครับเขาไม่ผสมแป้งเลยนะ
อืม
เดี๋ยวดูว่า
เนื้อล้วน
เนื้อล้วน
จะเป็นยังไงจะแซ่บไหมนะ
ๆอืม
แต่เราชอบสีปลาดุกฟูขนาดนี้นะคือมันไม่เข้มไปอ่ะเขาทอด
ๆแม่นะ
อืม
ประมาณแบบ
น้ำพริกลงเรือ
เหลืองอ่อนๆอ่ะกำลังดีนะคะ
อืม
น้ำพริกมะขามแม่กินเคยกินป่ะ
ผ่านนะ
ผ่านเลยนะอืม
รสชาติดีนะคะแล้วก็
นี่น้ำพริกมะขาม
สดชื่นมะนาวเลยอ่ะนะ
อืมมะนาวสด อืม อืม ตอนนี้ก็ ดีใจตอนนี้ถูกปากทุกคนแล้ว ยังไงจะขอตัว พวกเราสี่คนไป กินก่อนนะครับหิวแล้ว โอเค ตอนนี้เราก็ กินกันหมดแล้ว ทุกคนอร่อยนะแม่
อร่อยมาก
ให้แม่ให้คะแนนหน่อยแม่ชอบไหม
แม่ให้กี่คะแนน ยายให้อย่างว่ายา
<laughs> ยกมือให้ด้วย
ยกดนิ้วให้เลยกดไลค์เลย
ให้90 คะแนนเลยนะ
90คะแนนโหเต็มร้อยสุดยอดอ่ะก็9เต็ม10แหละนะ <laughs> ก็ที่รักก็ให้เท่าไหร่
สำหรับเราเราให้10เพราะว่าสถานที่เขาดีมากบรรยากาศดีนะคะ
อืม
แล้วก็เป็นมื้อหนึ่งที่เหมาะสำหรับคนที่รักสุขภาพเนาะแล้วก็อยากใกล้ชิดธรรมชาตินะคะที่นี่ก็เป็นที่หนึ่งที่น่าสนใจนะ
ถ้ายายอร่อยถูกปากยายเนี่ยโอเคเลย
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
ยายชอบเมนูอันไหนยายกินเมนูอันไหนได้
โอเคเต็มร้อยนะยายนะ
อืม
ยายกินอันไหนได้
ถ้าชอบขาหมูชอบน้ำพริก
ขาหมูกับน้ำพริก
อืม ยายชอบอันไหนยาย
นี่แหละน้ำพริก
<laughs> มี
คนแก่ชอบกินน้ำพริก
เขินเขิน
<laughs> เขิน โอเคครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็ตามมากินร้าน โครงการเกษตรอินทรีย์
ครัวสุโข
ครัวสุโขกันได้นะครับ สำหรับวันนี้ บ๊ายบายครับ บ๊ายบายหน่อย
บ๊ายบายค่ะ
บา ย
<laughs>